อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ สามสิบสาม Angel Voice ผมกำลังเดินตรงไปยังสวนหย่อมหลังอาคาร A หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วในวันนี้ และที่ผมพยายามเดินผ่านมันทุกวันและทุกครั้งที่มีโอกาส ก็เพราะด้วยความหวังที่จะได้เจอกับน้องหมอกที่นี่เหมือนอย่างเคย แต่มันก็ผ่านมาเกือบจะสองสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่วันที่ผมกับน้องหมอกเจอกันที่วิลล่าในโรงแรมอมิสโตโซแอทป่าตองบีช ซึ่งอย่าว่าแต่การเจอกันเลย เพราะแม้แต่ในแชทเธอก็แทบจะไม่ได้ตอบกลับข้อความของผมด้วยซ้ำ ครั้นผมจะไปหาเธอที่โรงแรม ก็กลัวจะเสียมารยาทอย่างมาก เพราะมันเป็นช่วงเวลาทำงาน ในระหว่างที่ผมครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ เท้าของผมก็กำลังเดินไปยังสวนหลังอาคาร A แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาเบาๆ มันเป็นเสียงใสๆของผู้หญิง ที่ขับร้องออกมาได้อย่างไพเราะฉะฉานและคมชัด ประกอบกับเสียงกีตาร์ที่ดังกังวานไม่แพ้กันเลย เมื่อผมเดินมาถึงสวน เสียงเพลงนั้นก็ยิ่งชัดเจนและดังก้องไปทั่ว มันช่วยให้สวนที่มีแต่ความเงียบงันแห่งนี้ เกิดความสดชื่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ผมมองตรงไปยังต้นตอของเสียงที่ว่า ซึ่งก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องเพลงและเล่นกีตาร์ของเธออย่างมีความสุข และแน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือน้องหมอก ที่วันนี้เธอกลับมานั่งที่โต๊ะม้าหินตัวเดิมเหมือนอย่างเคยแล้ว ผมใช้เวลาครู่หนึ่งยืนอยู่ด้านหลังของเธอ และฟังเสียงร้องเพลงเพราะๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน โดยที่ตอนนี้เธอยังไม่รู้ตัวเลยว่าผมอยู่ตรงนี้
ท้องฟ้ามันช่างดูแจ่มใส ตื่นมาก็ได้ยินเสียงเพลง เธอคอยบรรเลงให้วันนี้สดใส ผ่อนคลายหัวใจ ของฉันได้สดใสและเบิกบานในความจริงฉันได้แต่คิดถึงเธอแม้ว่าเธอจะไม่รู้แต่แค่ฉันได้เก็บมันไว้ ในใจคนเดียวก็พอ
ผมปรบมือขึ้นหลังจากเพลงที่น้องหมอกเล่นจบลง เพราะจังเลยนะครับ น้องหมอกหันขวับกลับมามองผมด้วยความตกใจ พี่ดุ๊ก มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ พี่มาตั้งแต่ช่วงกลางเพลงแล้วจ้ะ ผมยิ้มแป้น น่าอายจัง น้องหมอกเหมือนบ่นพึมพำกับตัวเอง อายอะไรล่ะครับ เพราะมากเลยนะรู้เปล่า ไม่หรอกค่ะ น้องหมอกพูดถ่อมตัวก่อนที่จะเงียบไป พี่ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ผมไม่ปล่อยให้เกิดเดดแอร์ระหว่างเรา ค่ะ น้องหมอกตอบเหมือนไม่ค่อยเต็มใจนัก ขอบคุณครับ ผมนั่งลงบนเก้าอี้ม้านั่งตัวข้างๆเธอเหมือนทุกที ก่อนที่จะมองหน้าของน้องหมอกที่กำลังนั่งก้มหน้าหลบสายตาของผมอยู่ เราหลบหน้าพี่มาหลายวันแล้ว พอเจอหน้าก็ยังจะหลบสายตากันอีกเหรอ ผมถามน้องหมอกแบบแซวเล่น เพื่อไม่ให้เธอรู้สึกอึดอัด หมอกเปล่าหลบซะหน่อย น้องหมอกตอบโดยที่ยังคงไม่มองหน้าผม โกหก ผมพูด จริงๆนะคะ ถ้าจริงก็ต้องกล้ามองหน้าพี่สิ ไม่ใช่หลบสายตาแบบนี้ น้องหมอกเงยหน้าขึ้นมาสบตากับผม เหมือนกับต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูดมันอีกแล้ว เพราะเธอเริ่มมีอาการเขินอายออกมาแทน นี่ไง มองแล้ว น้องหมอกพูดหลังจากที่หลบสายตาผมไปอีกครั้ง อึดอัดที่จะต้องอยู่ใกล้พี่เหรอครับ ผมถามคำถามที่ค้างคาใจของผมอยู่ออกมาตรงๆ น้องหมอกเงยหน้ามามองผมด้วยสายตาขึงขังเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่พูดอะไรอยู่ดี ด้วยสายตาแบบนั้น ความรู้สึกของผมรับรู้ได้ว่าน้องหมอกคงไม่อยากเจอผมอีกแล้วจริงๆ พี่เข้าใจแล้วครับ ผมเริ่มพูดตัดพ้อ หลังจากวันนี้ พี่จะหมอก หมอก เสียงตะโกนเรียกชื่อของน้องหมอก ดังขึ้นมาขัดประโยคที่ผมกำลังจะพูด ซึ่งเสียงนั้นก็มาจากทางเดินที่เข้ามายังสวนแห่งนี้ พี่โจ้ น้องหมอกอุทานขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงเรียก หลังจากนั้นน้องหมอกก็รีบเก็บกระเป๋าของเธอ พร้อมกับส่งกีตาร์มาให้ผม ซึ่งผมเองก็รับเอาไว้แบบงงๆ ก่อนที่น้องหมอกจะคว้าแขนซ้ายของผมที่ยังมีเฝือกอ่อนอยู่ และรีบลากผมให้เริ่มวิ่งออกไปจากสวนแห่งนี้ทันที ตอนนี้ผมขึ้นมานั่งอยู่บนรถ Audi ที ที Coupe สีแดงสด โดยที่ข้างๆมีน้องหมอกเป็นคนขับรถคันนี้อยู่ รถสวยจังนะครับ ผมพูดขึ้นและนึกขึ้นได้ว่าเคยเห็นรถคันนี้มาก่อนแล้ว ไม่ใช่รถหมอกหรอกค่ะ เมื่อน้องหมอกพูดแบบนี้ก็ทำให้ผมเดาได้ไม่ยากเลยว่ามันคงเป็นรถของไอ้โจ้แง่ๆ หลังจากที่เราออกมาจากมหาลัยกันได้สักพัก ผมก็เริ่มถามน้องหมอกขึ้น เอ่อ นี่เราจะไปไหนกันครับ หมอกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ้าว ผมหันไปมองน้องหมอกแบบงงๆกับคำตอบของเธอ เมื่อกี้หมอกไม่ทันคิด หมอกแค่ไม่อยากให้พี่ดุ๊กกับพี่โจ้เจอกัน ไม่อยากให้มีปัญหากันอีก น้องหมอกดูเป็นห่วงโจ้มากเลยนะครับ ผมพูดตัดพ้อต่อ คนที่มือกระดูกแตกอยู่เนี่ย คือพี่โจ้เหรอคะ น้องหมอกพูดโดยที่สายตายังจับจ้องไปบนท้องถนน และกำลังตั้งสมาธิไปกับการขับรถ โดยทิ้งให้ผมที่กำลังตกใจกับคำพูดของเธอ หันไปจ้องมองหน้าเธอแบบไม่ละสายตา โดยที่เหมือนกับว่าเธอยังไม่รู้ตัวว่าเธอพูดอะไรออกมา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พี่ดุ๊กไม่มีเรียนต่อแล้วใช่ไหมคะ น้องหมอกเริ่มถามผม ไม่มีแล้วครับ แล้วมือเจ็บอยู่แบบนี้ปกติกลับบ้านยังไงคะ อ๋อ เป้คอยไปรับไปส่งพี่อยู่ตลอดแหละครับ อ้าว แล้วพี่เป้ไม่รอแย่แล้วเหรอคะ ไม่หรอกครับ พี่แชทไปบอกแล้วว่าไม่ต้องรอ ผมตอบพร้อมกับโชว์หลักฐานการแชทคุยกับเป้ให้น้องหมอกดู งั้นเดี๋ยวหมอกไปส่งพี่ที่บ้านเลยแล้วกันนะคะ น้องหมอกพูดและขับรถไปยังเส้นทางที่ใช้มุ่งหน้าไปยังบ้านของผม เอ่อ เย็นนี้น้องหมอกต้องไปทำงานหรือเปล่าครับ ไม่ไปค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ถ้างั้นพาพี่ไปที่อื่นหน่อยได้ไหม หืม พี่ดุ๊กอยากจะไปไหนเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมตอบแบบหน้ามึน อ้าว น้องหมอกก็ทำหน้างง พี่แค่ยังไม่อยากกลับบ้านนะครับ อีกอย่างตั้งแต่พี่กลับมาอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย พี่ดุ๊กอยากจะไปไหนล่ะคะ หายโกรธพี่แล้วใช่ไหม ผมหันไปพูดหยอก จะกลับบ้านเลยไหม น้องหมอกหันมาตอบเสียงแข็ง ขอโทษครับ <laughs> ตกลงอยากไปไหนบอกมาเลย แล้วแต่ไกด์หมอกเลยจ้ะ โอเค หลังจากที่ผมพูดจบ น้องหมอกก็เร่งความเร็วของรถขึ้น และขับออกนอกตัวเมืองไปทันที เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผมและน้องหมอก เราสองคนมาอยู่ในจุดใต้สุดของเกาะภูเก็ต เบื้องหน้าของเราคือแหลมที่ยื่นทอดยาวลงไปในทะเลสีฟ้าคราม ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นเขียวขจี สลับกับดอกหญ้าสีทองอร่าม โดยมีต้นตาลสูงดูโดดเด่นเรียงรายอยู่เป็นระยะระยะ คำนิยามที่ดีที่สุดที่จะมอบให้กับสถานที่แห่งนี้ก็คือ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดในจังหวัดภูเก็ต และที่นี่ยังถือเป็นหนึ่งในจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ตอนนี้รอบๆตัวของเราสองคนจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้สถานที่ที่เหมือนอยู่ในนวนิยายแห่งนี้ มีความสวยงามลดน้อยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว พี่ลืมไปแล้วนะว่าแหลมพรหมเทพสวยมากขนาดนี้ ผมหันไปพูดกับน้องหมอก ในขณะที่สายตาของผมมองตรงไปยังท้องทะเลอันสวยงาม ซึ่งน้ำทะเลกำลังส่องประกายระยิบระยับ เมื่อโดนแสงแดดตกกระทบ งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ ใกล้เวลาพระอาทิตย์ตกแล้ว น้องหมอกพูด ไปไหนครับ ก็เราอยู่ที่นี่แล้ว ก็ไปที่ปลายแหลมไงคะ เมื่อเธอพูดจบ เธอก็ไม่ลังเลที่จะลากผมไปยังที่ที่เธอต้องการอีกครั้ง โดยคราวนี้เราทั้งคู่ค่อยๆเดินลงไปยังด้านล่างของแหลมพรหมเทพ ที่ยื่นยาวลงไปในทะเล เราเดินมาจนถึงพื้นที่ที่เกือบจะสุดปลายแหลม ซึ่งบริเวณนี้ไม่ค่อยมีผู้คนลงมามากเท่าไหร่นัก เมื่อมายืนอยู่ตรงนี้ ทำให้ผมได้ยินเสียงคลื่นทะเลกระทบกับก้อนหินดังชัดมากขึ้น แต่มันก็ทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบและสวยงามไปอีกแบบ <sighs> <sighs> เหนื่อยเหมือนกันฮะ ผมหอบเล็กน้อย เมื่อเราทั้งคู่ยืนอยู่ในจุดที่ต้องการแล้ว อะไรกันคะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ น้องหมอกพูดแซวผม <laughs> ผมหัวเราะแห้งๆ พลางเอามือจับหลังศีรษะของตัวเอง ให้ตายสิ น่าอายชะมัดเลย ผมได้แต่คิดในใจ โอเคหรือยังคะ น้องหมอกหันมาถามผม หลังจากที่เรานั่งอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ โดยที่สายตาของเราทั้งคู่จับจ้องไปยังทะเลเบื้องหน้า ได้เห็นแบบนี้แล้วหายเหนื่อยเลยล่ะครับ ผมหันไปตอบน้องหมอก แล้วเรื่องอะไรล่ะครับ ก็เรื่องที่มีอาการหน้าบูด จนต้องขอให้หมอกลากพี่มาถึงที่นี่ไง โอเคขึ้นหรือยัง น้องหมอกพูดพลางยิ้มอ่อน มันหวานละมุนอย่างเช่นเคย อ๋อ ดีขึ้นมากเลยครับ ผมตอบ แต่มันคงจะดีกว่านี้นะ ถ้าเราจะร้องเพลงให้พี่ฟังสักหน่อย นี่แซวหมอกเหรอ น้องหมอกจ้องผมด้วยสายตาดุดุ ก็เราแซวพี่ก่อนนี่ เจ้าคิดเจ้าแค้นนะเนี่ย น้องหมอกบ่นพึมพำ แต่พี่ว่าเราร้องเพลงเพราะจริงๆนะ แถมยังเล่นกีตาร์ได้เพราะมากด้วย ทำเอาพี่อึ้งไปเลยล่ะ ผมเริ่มชื่นชมน้องหมอกจากใจจริง หลังจากที่ได้ยินเสียงของเธอร้องเพลงเป็นครั้งแรก นั่นทำให้น้องหมอกเริ่มทำตัวไม่ถูก เมื่อโดนผมชมซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ เราเริ่มเล่นดนตรีมานานหรือยังครับเนี่ย ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ถึงว่าทำไมเก่งจัง ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ หมอกก็แค่พอเล่นได้น่ะ แบบนี้ไม่เรียกว่าพอเล่นได้แล้วครับ เก่งมากๆเลย ใครสอนให้เหรอ น้องหมอกชะงักไปชั่วครู่ และก้มหน้าลงเล็กน้อย ก่อนที่จะอมยิ้มเล็กๆ และเธอเงยหน้ากลับมาตอบผมว่า คนในครอบครัวค่ะ ผมหันไปยิ้มให้กับคำตอบของเธอ และผมก็คิดว่าด้วยคำตอบแบบนี้ ผมก็ไม่ควรที่จะถามอะไรออกไปมากไปกว่านี้แล้วล่ะ พี่ดุ๊ก น้องหมอกเรียกผมด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดูนู่นสิคะ เธอพูดต่อพร้อมกับชี้นิ้วไปด้านหน้า แสงแดดอ่อนๆสีส้มแดงสุกใส สาดส่องมาที่ใบหน้าของเราสองคน รวมถึงนักท่องเที่ยวบางคนที่อยู่ในบริเวณนี้ ว้าว ผมอุทานออกมาแบบไม่รู้ตัว สายตาของผมตอนนี้ไม่ได้ต่างจากคนอื่นๆที่กำลังเฝ้ามองดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ ที่มันมีสีแดงราวกับไข่แดงเค็ม ค่อยๆคล้อยตกลงมาจากฟากฟ้า สวยจังเลยนะคะ ใช่ครับ สวยมากเลย ผมเห็นด้วย อิจฉาคนที่อยู่ภูเก็ตมาตลอดเลยนะครับเนี่ย ที่จะมาดูวิวสวยๆแบบนี้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่หรอกค่ะ น้องหมอกตอบกลับ นานแล้วเหมือนกันนะคะ ที่หมอกไม่ได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพแบบนี้ ฮะ ทั้งๆที่เราก็อยู่ในภูเก็ตเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ คนเราก็แบบนี้แหละ มักจะไม่ค่อยเห็นค่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวหรอก บางครั้งจะมองเห็นตอนที่มันสายไปแล้ว ลึกซึ้ง ผมพูดแซวน้องหมอก น่าจะเอามาแต่งเพลงเลยนะเนี่ย อย่างนั้นเลยเหรอคะ น้องหมอกขำกับสิ่งที่ผมพูด แต่พอได้เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆแบบนี้แล้ว พี่นึกถึงเพลง Summertime ของวง Happy Plan ขึ้นมาเลย นั่นสินะ น้องหมอกพูด เข้ากับบรรยากาศดีจัง น้องหมอกเคยฟังเพลงนี้ด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ วงโปรดหมอกเหมือนกันนะ งั้นดีเลย ผมยิ้มแป้น พลางหยิบเอาเครื่องเล่นซีดีโบราณโบราณเครื่องโปรดของผมขึ้นมาจากกระเป๋า ก่อนที่จะเริ่มเสียบสายหูฟังเข้ากับตัวเครื่อง และยื่นหูฟังข้างขวาให้กับน้องหมอกที่นั่งอยู่ด้านข้าง น้องหมอกยิ้มและรับมันไปโดยไม่พูดอะไร ก่อนที่เธอจะสวมมันเข้ากับหูขวาของเธอ สายตาของเราทั้งคู่จับจ้องไปยังดวงอาทิตย์ดวงเดิม ที่ตอนนี้กำลังค่อยๆลับสายตาของพวกเราไปอย่างช้าๆ ตอนนี้ผมรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ
I can still see every evening sky, every phrase you spoke I remember. We promised never to part ways. Show me the path to return back to our summer heaven with you. I'll arrive there in no time. Close your eyes and take my hand. We'll find our way back home. Through the echoes of our laughter, where the wildflowers have grown. No matter where the road may lead, our hearts will always know. In that summer paradise, our love will always glow. Close your eyes and take my hand, we'll find our way back home. Through the echoes of our laughter, where the wildflowers have grown.
จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ